ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับ วันนี้ Tractor BOYz ใช้มือถือถ่ายจ้า ลืมเอาเมมมา <laughs> เอา GoPro มาแต่ลืมเอาเมมมานะฮะ วันนี้มาส่งรถลูกค้านะครับ ที่อำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โอ้ยไกลบ้านอีกแล้ว ดีใจจัง ส่งรถใกล้บ้านนี่ดีใจมากเลยเดี๋ยว อาทิตย์หน้า ต้องไปกระบี่ไปอ่าวลึกไปส่งรถที่อ่าวลึกอีก ไกลนะไกลแบบไกลมากๆ ไกลแบบโอ้ห้าร้อยกว่ากิโล ไม่เป็นไรครับสำหรับพี่น้องไทยใต้นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสมากเพราะว่า ยังไงเราก็จะไปเปิดสาขาทางใต้อยู่แล้วเราก็เลยไม่ไม่ไม่ซีเรียสด้านนี้ เรายินดีพร้อมบริการให้กับพี่น้องภาคใต้นะครับ เพราะว่า สาขาสุราษฎร์ธานีน่าจะเร็วๆนี้นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Tractor BOYz นะครับแล้วก็บริษัทไทไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันที่อยู่ข้างใน ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับคันนี้รถแทรกเตอร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ยอดฮิตขายดีที่สุดของ Tractor BOYz หายใจลำบากว่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะฮะ ตอนนี้ก็คือการให้ลูกค้าได้ทดสอบตัวรถว่ามันใช้เป็นยังไงกับการตัดหญ้าสวนมะพร้าวกันนะฮะ มาดูกันดีกว่าจ้าไปจ้ะ อ่ะพอลูกค้า test เสร็จนะฮะ ปัญหาก็บังเกิดขึ้นนั่นก็คือ เนี่ยเครื่องตัดหญ้าหุยนะครับเมสสี่สิบตัวเอ็กซ์ต้าหัวหนานะฮะ มันคือ ที่นี่คือดินทราย แล้วทีนี้วางสกีลงปุ๊บ อืม กลายเป็นไม่ได้ตัดหญ้าครับ กลายเป็นกิน ดินแทนนะครับ ผมมองแล้วว่า น่าจะเป็น ต้องใช้ความชำนาญงานในการ ตัดหน่อย เพราะว่ามันต้องลอยไว้ลอยหน้าไว้เพื่อไม่ให้ มันวางจนถึงพื้นอ่ะ พอถึงพื้นแล้วมันกินดิน พอกินดินแล้วที่นี่คือทราย มันก็เหมือนกับกระดาษทรายชัดๆเลยครับ ที่จะขับเหล็กให้มันหมดเร็วขึ้นนะฮะ อ่า อ่าอันนี้ช่างผมก็เลยบอกวิธีการแก้ปัญหานะฮะว่าต้องทำยังไง ถ้าตามหลักแล้วก็คืออย่าทิ้งตัวอุปกรณ์ให้ลงสุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะแก้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็แก้ตรงนี้กันก่อนนะครับ ก็คือให้ ลูกค้ามาลองดินที่มันแข็งขึ้นนะครับ ก็คือ ถนนนั่นเองนะครับ <laughs> เรามาลองดูเบื้องต้นนะฮะ ก็ขั้นตอนของการตัดหญ้าครับ อย่าอยู่ หลังเครื่องตัดหญ้า เพราะถ้าอยู่หลังเครื่องตัดหญ้าเราจะโดน เศษไม้หรือว่าเศษไม้ดีดได้ง่ายๆนะครับ นี่ก็คือการขับรถจอห์นเดียร์ครั้งแรกของลูกค้านะครับ ลูกค้ามีรถแทรกเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าขายไปแล้วเป็นรถของนอกนะครับ ใครสนใจจ้างได้นะแถบสามร้อยยอดนะครับแถบทางสามร้อยยอดนะฮะ สนใจก็จ้างได้นะฮะ มีทั้งงานตัดหญ้างานดันดินแล้วก็ งานหนักด้วยนะฮะ คราวนี้นะฮะก็จะเป็นการ สอนวิธีตั้งฐานกับตั้งดาฟของช่างของ Tractor BOYz นะครับก็เรามาบอกวิธีการ ตั้งดาฟของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี กันดีกว่านะฮะ ใครสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ หรือรถแทรกเตอร์รุ่นไหนก็แล้วแต่ของจอห์นเดียร์ครับสามารถติดต่อได้ที่ช่องทางของ Tractor BOYz ได้นะครับฝากไปด้วยนะครับสำหรับช่อง Tractor BOYz นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าว่า ทำไมถึงเลือกซื้อจอห์นเดียร์ทำไมถึงประทับใจในตัวจอห์นเดียร์กันนะครับไปครับ หลังจากทดสอบเสร็จแล้วนะครับก็ได้เวลาที่จะมาพูดคุยกับเจ้าของรถกันดีกว่านะฮะก็สวัสดีครับ
สวัสดี
ฝากแนะนำตัวหน่อยครับผมห่างเสียงดังๆหน่อยเมื่อกี้ยังดังอยู่เลย
ชื่อ ทวีปครับทวีปบุญเรืองครับนามสกุลบุญเรือง
มีชื่อเล่นว่า
ทวีปเนี่ยครับ
พี่ทวีปนะครับเป็นพี่ทวีปนะครับสั่งซื้อรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์
ครับ
ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี กับ ของผมเองแต่แทรกเตอร์นะฮะ
ครับ
ก็มีประสบการณ์ในการทำรถไถรถคันที่ผ่านมาก็ เป็นรุ่น
รุ่นเล็ก
รุ่นไหนนะฮิโนโมโต้
ฮิโนโมโต้
อ่าเป็นฮิโนโมโต้นะครับที่ขายขายไปแล้วก็มาซื้อคันนี้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี แนะนำตัวว่า ตอนแรกปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรบ้างครับพี่
ก่อนก็ประกอบอาชีพคือ รับราชการนะครับทำงานอยู่ที่ทางหลวงชนบท
ผันตัวไม่ใช่ผันตัวสิเรียกว่าทำอาชีพเกษตรกรไปด้วยในระหว่างรับราชการ
ก็ ก็อาชีพเกษตรนี่คือเป็นมีที่ดินเก่าของพ่อแม่มรดกให้มาก็เลยต้องทำครับ
อืม อือฮึ ทำต่อมา
เลยคิดจะหาเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงครับที่
อืม
เป็นตัวช่วยครับ
ทำไมถึงเป็นจอห์นเดียร์
รู้สึกว่า มันน่าสนใจดีเพราะว่า
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ทำงานอยู่
อืม
อยู่รปชเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเครื่องจักรของจอห์นเดียร์ทั้งหมดนะ
อืม
สัญลักษณ์ของรปชสมัยก่อนเนี่ยเป็นรูปตานี้แหละ <coughs> ตาจอห์นเดียร์เนี่ย
ตาตากวางเนี่ยนะ
ใช่ตาฟาง
สัญลักษณ์ของรปชเป็นรูปตากวาง
ใช่เป็นรูปตาฟางเลย
เมื่อก่อนก็เลยเป็น รถจอห์นเดียร์ซะส่วนใหญ่ในในรปช
ใช่ก็เลยรู้สึกประทับใจมาตั้งแต่นั้นว่าเครื่องจักรส่วนใหญ่มันรู้สึกว่ามันแข็งแรงตอนนั้น
อืม อืมยุคนั้นก็สามสิบสี่สิบปีที่ผ่านมา
ใช่
ช่วงที่รถจอห์นเดียร์จะอยู่ในหน่วยงานราชการเยอะๆครับ ก่อนเป็นรถที่ทนมากแข็งทน และเป็นที่ยอมรับมากในในสายของงานราชการ เมื่อก่อน
ใช่ส่วนใหญ่เลยจะเป็นของจอห์นเดียร์
อืมอืมอืมครับก็ก็เลยตามมาซื้อจอห์นเดียร์แล้วก็มีไทยๆอยู่ใกล้บ้านพอดี
ใช่ พอดี ว่าเอออยู่อยู่ ในไอ้ที่เดียวกันด้วย
อืม
อยู่ในอำเภอเดียวกันด้วย
สามร้อยยอด
ใช่
ที่นี่ก็สามร้อยยอดครับ
แล้วก็
อันนี้อยู่ติดหาดอยู่ฝั่งทะเลของสามร้อยยอดส่วนผมอยู่ฝั่งบางทอง
เมื่อก่อนเพื่อนก็บอกว่าไม่ถ้าซื้อจอห์นเดียร์แล้วอะไรมันจะหายากเลยว่าก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเพราะพอดี
อืม
<coughs> ดูว่าเออมีศูนย์อยู่ที่สามยอดเลย ว่าน่าจะ สะดวกนะเรื่องอะไรเรื่องอะไรต่ออะไร
อันนี้ก็โทรหาได้เลยพี่
ครับ
บริการใกล้บ้านครับขับรถประมาณยี่สิบนาทีถึง เอามาบริการลูกค้าได้แล้วก็ไทไทแทรกเตอร์ขายอะไหล่เรียกได้ว่าตอนนี้ขายอะไหล่ออนไลน์นี่น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเลยกล้าการันตีว่าผมขายออนไลน์น่าจะต้นๆของประเทศนะตอนนี้ฝากไว้ด้วยร้านอะไหล่ <laughs> ใครอยากได้อะไหล่จอห์นเดียร์ Line แอท Tractor BOYz ครับหลังจากได้ลองขับแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างที่ทดสอบมา
ก็ ก็รู้สึกว่าเออกำลังดีนะครับลงไถนี่เหมือน เหมือนไม่ได้ลงไถเลยครับ
<laughs> ไม่ได้เร่งเครื่อง
เหมือนเหมือนรถวิ่งเปล่าๆครับ
<laughs>
ก็รู้สึกว่า
เออ
กำลังดีครับ
ครับเพราะพอรถแรงบิดมันสูงไง รถมันเครื่องมันใหญ่และแรงบิดมันเยอะมันก็เลยเหมือนไม่ต้องเร่งเครื่องมันสามารถเดินในรอบต่ำแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้ประหยัดน้ำมัน เนี่ยฮะ
ครับ
ก็
ก็
ฝากขอบคุณมากสำหรับพี่ทวีปที่ ตัดสินใจเลือกซื้อจอห์นเดียร์กับไทไทแทรกเตอร์นะฮะ
ครับ
ขอบคุณครับ อยากได้รถไถจอห์นเดียร์ ก็ติดต่อมาได้ที่ผมนะครับ ไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยฝนมาแล้วจ้ะใครสนใจแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็ติดต่อผมได้นะครับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไทไทแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เร็วๆนี้ครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้องชาวใต้นะครับพบกันอีกอาทิตย์หน้าไปที่กระบี่นะครับอ่าวลึกนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยจ้ะไปจ้าฝนมาแล้วเปียกไป <laughs> ฝนนี่ โอ้